วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อการศึกษานะครับ ไม่ได้คิดเป็นสิ่งใดนะครับ เป็นการศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เราต้องอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่าที่สวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ของเรานะครับ เจอวิกฤตมากน้อยเพียงใดนะครับ บางครั้งเราไม่ถ่ายทำมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมก็จะไม่เข้าใจว่าทุเรียนสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ของเราอาการหนักขนาดไหนนะครับ แต่ตอนนี้เราตัดแต่งกิ่งไปจนเกือบทั้งสวนนะครับ ที่สวนเป็นหนักมากนะครับ ประมาณ 70-80% นะครับ ของที่สวนเลยนะครับ เหลือน้อยมากที่จะต้นที่สวนสมบูรณ์บ้างน้อยมากนะครับ <coughs> ดูนะครับ ตัดจนแทบทุกต้นนะครับ เหลือไม่ถึง 20% นะครับ เนี่ย อย่างแถวนี้ก็มีแค่สองต้นเองนะครับ ที่เหลือสภาพดีหน่อยนะครับ สองต้น แถวนี้ไปเกือบทั้งหมดนะครับ อาการหนักนะครับ เจอวิกฤตภัยแล้งนะครับ เพื่อนๆ ถ่ายทำให้เพื่อนได้ศึกษาร่วมกันและอัปเดตให้เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ผลงานนะครับ ว่าทางเราจะแก้ไขวิกฤตนี้ได้อย่างไรนะครับ ดูสภาพนะครับ เราไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูทั้งสวนนะครับ วันนี้เราก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าลงแต่คลิปต้นสวยๆมาอวดเพื่อนๆนะครับ อ้าว สภาพนี้เราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วจะรู้ว่าภัยแล้งคฤโหดมากนะครับ ถ้าใครไม่เจอภัยแล้งก็จะไม่เข้าใจนะครับ สำหรับมือใหม่ แต่มือเก่ายังไงเขาก็ผ่านไปแล้วนะครับ เขาเข้าใจในเรื่องระบบภัยแล้งเขาเข้าใจดีนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับ แถวนี้เหลือที่ไม่ได้ตัดมากก็มีไม่กี่ต้นครับ นอกนั้นดูสภาพนะครับ จะถ่ายทำให้เพื่อนเพื่อนได้รับชมอัปเดตสภาพที่เราจะฟื้นฟูนะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะครับ ต้องรอดูผลงานต่อไปว่าเขาจะฟื้นตัวได้ขนาดไหน ถ้าเราทำฟื้นได้นะครับ ปกติได้ก็เพื่อนๆก็จะได้มีกำลังใจนะครับ ว่าสามารถฟื้นได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ฝากติดตามผลงานต่อไปนะครับ